สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับไม่ได้ทำมาหลายสัปดาห์เลยทีเดียวเพราะว่าคอมพิวเตอร์ของผมนั้นมีปัญหาไม่ได้ถูกกักตัวนะครับแต่ช่วงนี้นะครับโควิดระบาดหนักมากเลยทีเดียวซึ่งเอาจริงๆแล้วนั้นผมเองได้เคยได้ยินได้ฟังนะครับเรื่องโรคระบาดในอดีตเนี่ยเรียกได้ว่าตายกันมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแต่โควิดรอบนี้บอกได้เลยว่ามีการตายเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็น่าจะพอกับสงครามใหญ่ๆได้เลยทีเดียวเพราะว่าในปัจจุบันนี้นั้นมียอดผู้เสียชีวิตไปแล้ว 3.3 ล้านคนทั่วโลกนะครับผมและมีผู้ติดเชื้อรวมแล้วตอนนี้ 159 ล้านคนณปัจจุบันซึ่งแน่นอนว่ามันยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเลยซะด้วยซ้ำไปยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับผมและสำหรับวันนี้นั้นผมจะขอพูดถึงภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่มีประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือการมีความรักกับ AI นั่นเองครับ ที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นผมได้ชมซีรีส์จาก ดีสนีย์พลัส แวนด้ากับวิชชั่นซึ่งเอาจริงๆแล้วนั้นผมเองดูครั้งแรกก็น่าจะประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ดูไปได้แค่ EP เดียวเท่านั้นเองและก็ไม่ได้ดูอีกเลยสาเหตุเพราะว่าในตอนนั้นที่ผมดู EP แรกนะครับมันเป็นแนวตลกซิทคอมปี 60 น่าจะได้นะครับเพราะว่าเป็นภาพแนวขาวดำมันมีมุกตลกแห้งๆที่แทรกไปแทบจะทุกๆนาทีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้ขำอะไรมากมายนะครับมันไม่เหมือนดูเท่งกับโหน่งมันไม่เหมือนดูแบบตลกตำนานอย่างนาคอมนะครับที่เห็นหน้าผมก็ฮาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเทียบกันไม่ติดเลยทีเดียวผมเลยคิดว่ามันคงเป็นซีรีส์ที่ไม่น่าสนใจอะไรมากมายนะครับก็เลยดูแค่ EP เดียวเท่านั้นเองจริงๆ แต่มันมีภาพภาพหนึ่งนะครับที่มันหลุดออกมาในอินเทอร์เน็ตนะครับนั่นทำให้ผมต้องร้องเฮ้ยกันเลยทีเดียวนะครับผมนั่นก็คือการปรากฏตัวของ Quicksilver พี่ชายของ สกาเล็ตวิช หรือแวนด้านั่นเองซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพี่ชายของเขานั้นได้ตายตั้งแต่ อเวนเจอร์ ภาคอัลตอนนะครับผมซึ่งถ้าการกลับมาของ Quicksilver อาจจะเป็นเรื่องไม่แปลกนะครับผมถ้ามาอยู่ในรูปแบบของตลกซิทคอมแต่ที่มันน่าสนใจมากๆเพราะว่าการมาของ Quicksilver ในครั้งนี้มันมาในรูปแบบของตัวละครใน X-Men นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าผมจะร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบถี่ๆกันเลยทีเดียวนี่มันคืออะไรกันวะเนี่ยว่าแล้วผมก็ต้องไปดูตั้งแต่ EP แรกใหม่นะครับผมดูตั้งแต่ต้นจนจบและขอบอกได้เลยว่านี่คือซีรีส์นะครับผมของ มาเวล ที่โคตรจะมีคุณภาพมากๆมีทั้งความรักความโรแมนติกความตลกความน่ากลัวการต่อสู้บู๊ล้างผลาญวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ความเชื่อหักมุมเรียกได้ว่ามีทุกรสจริงๆนะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเราจะเห็นว่าทานอสนั้นได้สร้างแผลยิ่งใหญ่ในใจให้กับแวนด้าอย่างมหาศาลเลยทีเดียวและแผลนี้มันโคตรเจ็บมากๆทำให้เธอนั้นสามารถทำได้แม้กระทั่งสร้างโลกอีกใบนะครับเพื่อจะได้อยู่กับคนรักของเธอนั่นแหละครับความรักระหว่างคนกับ AI ที่เราจะได้เห็นในแวนด้ากับวิชชั่นนั่นเองครับ แต่ถ้าถามผมว่าความรักระหว่างคนกับ AI มันมีที่สุดกว่านี้ไหมบอกได้เลยนะครับว่ามีแต่ถ้าถามผมว่าเรื่องไหนนั้นก็ผมกล้าตอบได้เลยว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นภาพยนตร์น้ำดีที่ทำให้ผมเนี่ยร้องไห้กันเลยทีเดียวเรื่องนี้บอกได้เลยว่าต้องยกนิ้วให้กับวาคินฟีนิกซ์นะครับในนามโจ๊กเกอร์ที่มีคุณภาพคนหนึ่งของ DC Comics นะครับแต่ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเกอร์ที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นคือเรื่อง Her รักดังฟังชัดนั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาอะไรอยู่จริงๆเลยกับความรักของชายสูงวัยนะครับที่หลงใหลกับการแชทสนทนานะครับกับระบบ AI ซึ่งเขาเองก็รู้ดีอยู่ว่าจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะเห็นหน้าฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าซาแมนธานะครับหรือสาวระบบ AI ที่มีความอัจฉริยะนะครับในการตอบโต้เชิงสนทนากับผู้ใช้แอปพลิเคชันอย่างชาญฉลาดรู้ว่าอะไรควรพูดรู้ว่าอะไรควรถามรู้ว่าอะไรควรตอบด้วยน้ำเสียงการเอาใจใส่ผมดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยทีเดียวที่พระเอกของเราจะต้องหลงรักกับระบบ AI อย่างหัวปักหัวปั๊มนะครับผมซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นเรียกน้ำตาคนดูได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อรู้ว่าการบอกรักของใครสักคนนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ยากและสำคัญมากๆแต่อีกฝ่ายกลับบอกรักคนอื่นนะครับไปกว่าหมื่นคนในเวลาเดียวกันเพราะ AI ไม่ได้รู้จักความหมายของคำว่าความรักรู้แค่ว่าคำคำนี้มันสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับคนฟังเท่านั้นเองครับและยังมีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาภาพยนตร์แนวคนรักกับ AI นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Star Wars ภาค Han Solo นะครับที่เราจะได้เห็นความรักอย่างหมดหัวใจแต่ปากแข็งอย่างเจ้าของยานผิวสีนะครับผมกับหุ่นยนต์ที่มีความรักในการปลดแอกนะครับผมตามหาประชาธิปไตย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ที่โคตรล้ำมากๆเลยนะครับผมนะและอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับผมเป็นภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์ล้ำๆจ๋าๆเลยนะครับอย่าง Ex Machina นะครับผมพิศวาสจักรกลอันตรายนั่นก็คือเป็นความล้ำของคนที่มีความรักกับ AI เช่นกันนะครับผมแต่ในเชิงความรักที่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับซึ่งพระเอกเองนั้นอยากให้หุ่นยนต์ดังกล่าวนั้นหลุดพ้นจากเขาหรือผู้สร้างแต่หุ่นยนต์กลับมองว่าถึงเขาจะหลุดพ้นจากผู้สร้างแต่เขาก็ต้องตกเป็นของเธออยู่ดีนั่นก็คือซึ่งเพศหญิงนั้นจะเป็นได้แค่สิ่งของของผู้ชายเพียงเท่านั้นหลุดพ้นจากคนหนึ่งก็มาเป็นของอีกคนหนึ่งก็เรียกได้ว่าพีคสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับที่เกี่ยวกับความรักระหว่างคนกับ AI ทำให้เราเห็นว่าสิ่งสำคัญที่เชื่อมโยงทั้งสองฝ่ายมันคือความรู้สึกนั่นเองครับมันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตารูปร่างเลยแม้แต่น้อยอย่างแวนด้ากับวิชชั่นนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าวิชชั่นนั้นเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนามาจากจาวิสนะครับผมและ Infinity Stone นั่นเองนะครับหรือหุ่นยนต์เพศหญิงอย่าง Ex Machina นะครับที่ร่างกายนั้นเป็นหุ่นยนต์ทางล่างแม้จะมีระบบมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับผมแต่ก็คือหุ่นยนต์อยู่ดี หรือจะเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีรูปร่างให้เห็นนะครับผมอย่างเฮอนะครับผมก็นั่นก็เกิดความรักได้เช่นกันนะท้ายที่สุดนะครับความรักนั้นเป็นสิ่งที่ปริศนามากๆหากใครที่ยังไม่มีความรักนะครับคงจะไม่มีทางเข้าใจและเข้าถึงนะครับส่วนใครที่มีความรักอยู่ตอนนี้คุณจะเข้าใจกับภาพยนตร์เหล่านี้และคุณจะรู้ว่าความรักของคุณนั้นมันยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันรักษาความรักของคุณไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าบางครั้งคนที่เรารักอาจจะไม่มีทางได้อยู่ด้วยกันก็ได้อาจจะทำได้แค่มองแค่ติดตามและไม่มีใครรู้จักความรักได้ดีเท่าตัวคุณนะครับก่อนจะจากไปขอฝากไว้คิดนะครับว่าถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้คุณรักใครอยู่ผมอยากให้คุณหาทางไปบอกเขานะครับบอกไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจกับผลที่ตามมาหลายคนไม่กล้าบอกกลัวจะเสียคนคนนั้นไปบอกไปเถอะครับดีกว่าตายไปแล้วไม่ได้บอกนะครับหรือดีกว่าที่เขาจากไปแล้วแล้วก็ไม่มีวันได้รับรู้นะครับบอกไปแล้วนะครับเขาไม่โอเคและตีตัวออกห่างมันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้บอกนะครับผมรับรองว่าเมื่อคุณได้บอกออกไปแล้วตัวคุณจะเบาลงเยอะเลยทีเดียวนะครับฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมและเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาสปอยหนังกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้คอมผมก็นำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ